มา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  มาค้นหาความ รวย คนทุกคนนะครับมีสิทธิ์ที่จะรวยได้
อืม
แต่ท่านผู้ชมครับ ความรวยนั้นมันมันมีหลายแบบมาก
อืม
บางคนนะโอ้โหครับ อืม นิ้วยาว ท่านผู้ชมก็คงทราบนะครับว่าหลายๆท่านเรามักเรามักจะพูดอยู่เสมอนะครับว่าคนนิ้วยาวๆนี่มันอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยลุย
อืม อืม
ไม่ใช่เป็นมือเหมือนอาซอแบบมือแบบพี่พัชนีหรือว่า
อืม
คนต้องลุยถึงจะได้ได้เงิน
อืมอืม
นะฮะแต่บางคนนี่นิ้วยาว
อืม
อ้าว เรานิ้วยาวเราจะหมดสิทธิ์รวยเหรอ ขอโทษครับไม่ใช่นะฮะ ถ้าท่านมาหาพี่พัชนีนะครับ พี่พัชนีนะครับจะค้นหาความรวย ในแบบของท่านในสไตล์ของท่าน เพื่อที่จะทำให้ท่านรวยแบบสบายๆนะครับ อย่างตัวอย่างมือนี้นะฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างมานะฮะ
ค่ะ อืม
เป็นคนที่นิ้วยาวแม่
ค่ะ
นิ้วยาวทำยังไงล่ะ แม่ขยันเหรอ เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ
อืม
อ้าวลองดูนะครับ
ค่ะ นะคะ
นี่ตรงนี้
นะคะ ดูเลยนะคะ
นี่นิ้วยาวเนี่ย
คนที่ฝ่ามือยาว
ฝ่ามือยาวด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็นิ้วยาว
ฝ่ามือยาวนิ้วยาวด้วย
นะคะ อย่างนี้
เออ
เป็นมือในลักษณะทำงานด้วยสมอง
อ๋อ
นะคะเป็นการทำงานด้วยสมองทำงานในลักษณะการบริหาร
อ๋อ
นะคะแต่ถ้ามือสั้นเหมือนอย่างพี่อย่างเงี้ย
เออ เออ ฮะเออ
นะคะใช้สมองด้วย
เออ
และก็ใช้แรงด้วย
อ๋อ
บางคนรวยเป็นพันล้านลูกน้องลูกน้องขัดห้องน้ำ
เออ เออ
ก็บางทีก็ขัดด้วยลูกน้องยกก็ช่วยยกด้วยเขาเรียกว่านิสัยอยู่ไม่สุข
เออ เออ
นะคะแต่ถ้าคนนิ้วยาวฝ่ามือยาวเนี่ย
ครับ
จะไม่ลงทำจะบริหาร
อืม
นะคะแต่นี้ เราเอาคนที่จะมือสั้นมือยาวสามารถรวยได้หมดอะ
เออคือ
นะคะ
คือคือโครงสร้างของมือเนี่ยมันก็สำคัญในการทำนายเหมือนกัน
มันเกี่ยวกับนิสัย
มันก็จะบอกของนิสัยภาพรวมของนิสัยละ
อ่ะนิสัยภาพรวมว่านิสัยเป็นคนที่อยู่ไม่สุข
อ๋ออย่างอย่างถ้าถ้าสั้นก็อยู่ไม่สุข
ค่ะก็หมายถึงว่าแบบเป็นคนชอบลุย
อืม
นะคะอย่างมือเนี้ยให้ไปตัดหญ้าวิ่งหนีอ้าวเลย
อืมอืม ครับ เออ
ไม่เอา
เออ
แต่ของพี่เนี่ยสะพายได้เลยไม่มีปัญหา
มาเลยมาเลยพร้อมลุย
ใช่ค่ะ
นะฮะเออ
นะคะ ฉะนั้นแต่นี้เราจะมาดูแล้วจะมองกันตรงไหนล่ะคนไหนรวยกว่ากันดูที่เส้นสายในลายมือ
เออ อ๋อมา
นะดูที่เส้นว่าเส้นต้นไหนคมกว่ากันแต่ตรงนี้เป็นมองนิสัย
อื ม
เป็นมองนิสัยเข้าใจไหมฮะ
อ๋อครับครับครับ
อ่าเป็นมองนิสัย
เออ
นะคะว่าคนนี้ลุยไหมแล้วก็ฝ่ามือนิ่มเหลวไหม
อ๋อเออ
นะคะสู้ไหมอะไรเนี่ยแล้วก็ลีลาของเส้นเป็นยังไง
เออ
อ่ะอย่างนี้
ครับ
นะคะถึงจะทำงานด้วย
ครับ
สมองก็จริงเห็นไหมฮะใช้สมอง
เออ เออ อ๋อ
ในการทำงานไม่ใช้แรงงานฝ่ามือยาวนิ้วยาวทำงานเรียบร้อยร่องผิวหนังละเอียด
อืม อืม อ๋ออ๋อร่องร่องผิวหนังนี่ก็สำคัญมากอีก
อ่า อ่าร่องผิวหนังก็สำคัญ
อื
นะคะ
ม
ฉะนั้นนะคะ คนนี้พี่จะถามคุณเก่งว่าคนนี้ใช้เงินเก่งไหม
โอ้พอสมควรเลยฮะ
ค่ะ
พอสมควรเลยฮะ
ร่องผิวหนังคนนี้ละเอียด
อ๋อ
นะคะร่องผิวหนังละเอียดดูนะ
ต่างกัน
ร่องผิวหนังละเอียดแต่นี้เราขยายเยอะร่องผิวหนังละเอียดแต่เส้นใจกับเส้นสมองห่าง
ห่างห่างกัน
ห่างกันอ่านว่ารู้จักใช้เงินแต่เป็นคนมีน้ำใจ
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะเรียกว่ามีน้ำใจ
อืม อืมอืม
นะคะ คนนี้ใช้สมองในการทำงานจริง
ครับ
นะคะแต่การวางแผนยังไม่เป็นขั้นเป็นตอน
อ๋อ
เพราะ โคนเส้นใจหางสอนไม่คมชัดและไปในทางเดียวกัน
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าใจไหมฮะ ถึงคุณจะใช้สมองก็จริง
ครับครับครับเออ
นะคะ มันไม่คมชัด
เออเออ
เห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ
ฮะฮะ
เห็นไหมฮะ
เออ
คุณไม่ลุยจริงแต่ว่า งานของคุณใช้สมองจริงแต่คุณก็ต้องฝ่าฟันเพราะ
อืม
victory เนี่ยไม่ได้เกิดยาวขึ้นตลอดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวหงายเดี๋ยวอะไรประมาณนั้น
ครับอื
นะคะ
ม
มือนี้ถึงจะใช้สมองในการทำงานอย่ามองว่าคนนี้ใช้สมองในการทำงานแล้วมือสวยเขามีจุดพลาดเยอะ
ครับ อ๋อ
คุณใช้สมองในการทำงานก็จริง
อ๋อ
แต่ว่าเส้นสมองสั้น
อ๋อ สมมติเออ ไอ้ขาดพวกนี้
ใช่
ตรงนี้ถือว่าสั้นตรงจุดนี้เลย
ค่ะสั้น
อื
นะคะ คือคุณน่ะไม่ลุยแต่คนนี้ถ้าถามว่าฉลาดไหม
ม อืม ครับ
อ่าเส้นสมองสั้น
อืมอืม
คือคุณไม่ลุยแต่คุณไม่ใช่พี่ผู้บริหารตัวจริง
อืม ครับอ๋อใช่ใช่ใช่
เหมือนกับคุณน่ะสมมุติจบก็จบธรรมดา
อืม อืม
คุณจะก้าวเข้าสู่ผู้บริหารระดับสูงไม่ได้
อืมอืม
นะคะคุณน่ะเป็นคนทำงานในลักษณะ หมายถึงว่าใช้สมองจริงแต่สมองคุณไม่เข้าขั้นผู้บริหาร
อืม อืม
เข้าใจไหมฮะ
คือพอมาดูลายมือกับพี่พัชนีนี่
อ่ามันจะบอกเลย
พี่นี่ก็ก็จะวิเคราะห์ภาพรวมของทั้งหมดดูจุดด้อยจุดอ่อนจุดแข็ง
ใช่ค่ะ อ่า อ่ะคุณดูนะดูนะคะคนนี้มือไม่ลุย
ใช่ไหม อ่า
นะคะมือไม่ลุย
ฮะ
นะเขามองว่าฝ่ามือยาวนิ้วยาวใช้สมองอยากจะใช้สมองแต่สมองยังไม่ปราดเปรื่อง
อ่า อ๋อเออ
อ้าวมาดูคนนี้
จุดอ่อน อ่านี่เปรียบเทียบนะฮะเปรียบเทียบเลย
มือสั้น
ครับ อืม
แต่คนเส้นใจ
โอ้โหนี่ฮะ
เห็นไหมฮะ
อ่าคนเส้นคนที่จะแตกหางสอนนี่ฮะ
เห็นไหม คมกว่าไหม
ชอบแบบพอความคิดที่เริ่มบังเกิดนี่นะ
ชอบริเริ่ม
แล้วพอพอไอ้
แล้วมีหัวธุรกิจไหม
อ่ามีเส้นเส้นธุรกิจด้วย
อ่าเป็นทั้งสองมือไหมเห็นไหม
ครับเป็นทั้งสองมือ
เส้นมันจะเป็นตัวตัดสิน
อ่า
นะคะ
นะครับ
เข้าใจใช่ไหมสมมุติว่าถ้าพี่เป็นเจ้าของบริษัท
ก็เรียกว่า อ่า
คนนี้เข้ามาหนูไม่ชอบรวยหนูชอบบริหาร
อ่า
พี่ก็จะบอกว่า
อืม
คุณจะหารอะไร
อืม
คุณชอบใช้สมอง
อืม แต่
แต่สมองคุณไม่ค่อยมี
อืม <laughs> เออ
<laughs> เข้าใจใช่ไหม
เออนี่คือนี่คือจุดนี่คือจุดอ่อนนะฮะ
ชอบใช้สม อ่าคุณชอบใช้ถ้าคนมองเป็นคุณชอบใช้สมองแต่สมองคุณไม่ค่อยมี
อ่า เออฮะ
ตัดสินใจก็เร็ว
อันนี้ตัวนี้สำคัญ
การวางแผนก็ไม่เนี้ยบ
เออ
เห็นไหมฮะตัดสินใจสั้น
อืม อืม
เร็ว
อืมอืม
แล้วก็ไม่ลุย
อืม
เออนั่งสมัครบริษัทอื่นจะดีไหม
<laughs> อันอันนี้อันนี้มองในมุมของเอ่อ
อ่า
คนอันนี้เพื่อเพื่อประโยชน์ของการรับรับสมัครรับคนสมัครงานด้วยนะสอบวิชาลายมือนี้
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้สมมุติว่าเราย้อนกลับมาตรงที่หลังจากที่พี่พิชนีวิเคราะห์แล้วว่า
อืมอืมอืม
เอ่อจุดอ่อนจุดแข็งของเขาเป็นยังไง
อืมอืมอืม
ทีนี้แน่นอนครับคนที่มาดูลายมือกับพี่พิชนีทั้งหมดนี่นะฮะ
อืม
พี่พิชนีจะค้นหา ช่องทางรวยให้กับท่าน
อืม
เอ่อของคนคนนี้ช่องทางรวยเขาเป็นแบบไหนฮะพอครับ
โอเค คนนี้ไม่ชอบทำงานหนัก
อืมครับ
นะคะ
ครับ
แล้วถ้าถามว่าลีลาของเส้นสวยไหม
อืม
ไม่เท่าไหร่
ครับอืม
นะเส้นก็ไม่เท่าไหร่การวางแผนไม่เท่าไหร่
ครับ
ถ้าคุณ
อืม
เรียนต่อไปนะคะ ถ้าคุณเรียนต่อไปไปทำงานคุณก็เข้าสู่ระดับบริหารยาก
อืมใช่
น้องเป็นวิชาชีพดีไหม
อืมเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์ชีวิตแล้ว
อ่า อ่าคุณจะไปทำงานอะไรของคุณก็ไปเถอะ
อืม
ให้พยายามหางานที่มั่นคงได้
อืมอืม
นะคะแต่ถ้างานไม่ถูกใจคุณก็ไปทางเสริมสวยเลยงานเบาๆเข้าใจไหมฮะงานเบาๆหรือคุณจะทำงานไปด้วยและก็รับเป็นวิชาชีพด้วยหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่มีอาชีพเสริม
อื มอืม อืม
นะคะ อ่าแต่ถ้าคุณขึ้นไปบริหารนะคุณแก้ปัญหาตายเลย เอ้าวันนี้ปิดบริษัทมันเลยจ่ายพนักงานปันผลพอวันรุ่งขึ้นเฮ้ยยังปันไม่ได้เปลี่ยนอ้าวตายแล้วเอามันยังไงเอาเอาไงกันวะ
เออ ครับ เออ ไม่เหมาะแล้วไม่เหมาะ
อ่าไม่ได้ฮะเส้นสมองก็สั้นอย่างเงี้ยเป็นผู้บริหารไม่ได้
อ่า ครับ อืม
นะคะ แล้วก็ลูกเล่นในการตัดสินใจไม่มีเลย
เรียกว่า ใช่
เส้นสมองไม่พิ้วไม่อะไรกูตรงทื่อวูทื่อ
<laughs>
สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าขอโทษนะสักกระเบือดินอะไรประมาณนั้นนะนะมันทื่อไปเลยอ่ะมันพลิไม่พลิ้ว
เออ เออเออ ต่อให้ใจเราอยากก็ไม่ไม่เหมาะนะฮะ
มัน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 ลูกเล่นไม่ได้
เออ
ค่ะ
ตอนนี้พี่นี่ก็จะค่อยแบบว่า
อืม
เอ่อ คัดเลือกเส้นทางที่ไม่ใช่ของท่านออกไป
ใช่ค่ะ
และหาเส้นทางที่ว่าเหมาะกับ
อ่าใช่ใช่
เหมาะกับเอ่อชีวิตของท่านด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เหมาะกับ character ของท่านอะนะฮะหลังจากตรงนั้นก็จะดูว่าท่านจะต้องลุยแบบไหนสมมติว่าท่านเลือกท่านตัดสินใจเลือกอย่างเมื่อกี้ถ้าเลือกแบบว่าเอ้ยฉันอยากจะเสริมสวยก็จะให้ลุยก็ลุยไปเลยอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อ่า ใช่ค่ะ หรือถ้าท่านเข้างานที่มั่นคงแล้วท่านก็ทำไปแต่ท่านควรจะมีอาชีพเสริม
เออ อ่า อ่า
ถนัดยังไงก็ทำออนไลน์อะไรก็ทำเสริมไป
นี่ก็คือวิธีคร่าวๆนะแบบคร่าวๆครับเออนี่นะฮะเพราะฉะนั้นแบบของความรวยของแต่ละท่านนี่มันจะไม่เหมือนกัน
อ่า เพราะยังไงคุณก็เข้าสู่ระดับผู้บริหารไม่ได้อยู่แล้ว ค่ะ
นะครับพี่นี่ก็จะช่วยคัดเลือกไอ้ที่แบบไม่ไม่น่าจะใช่ออกไปเอาที่แบบที่ท่านเหมาะนะฮะหลังจากนั้นท่านก็จะการเลือกของท่านเองแล้วก็ลุยทีนี้เราก็จะสามารถรวยด้วยแล้วก็มีความสุขกับชีวิตไปด้วยนะครับเมื่อมาดูลายมือกับพี่พัชนี
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ คือพลังของเส้นไม่ได้
ค่ะ
พลังของเส้นไม่ได้
พี่พัชนีนี่ครับจะมาดูลายมือเมื่อเอ่อได้วันไหนบ้างครับตอนนี้
ก็ดูวันศุกร์กับวันจันทร์
ดูวันศุกร์วันจันทร์เพราะฉะนั้นเดือนมีนาทั้งเดือนเลยนะฮะ
ค่ะ
ทั้งเดือนนี้พี่พัชนีก็จะดูได้
วันศุกร์กับวันจันทร์
วันศุกร์กับวันจันทร์เท่านั้นนะฮะท่านก็จะเลือกเลือกสรรเวลานะฮะ
ค่ะ โอเคนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ